ในการดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าหรืออุตสาหกรรม อุปกรณ์เครื่องมือวัดทุกชิ้นจะต้องได้รับการสอบเทียบให้มีค่าที่ถูกต้องตรงตามมาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ และเพื่อคุณภาพที่ดีของไฟฟ้าทุกหน่วย หากอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเพียงชิ้นเดียว มีค่าคลาดเคลื่อนไปจากมาตรฐาน ก็อาจส่งผลกระทบกับภาพรวมได้ กฟผ.จึงได้จัดตั้งศูนย์มาตรวิทยา และสอบเทียบเครื่องมือวัด เพื่อส่งเสริมการสร้างมาตรฐานระดับสากล ให้แก่องค์กรและสังคม โดยตั้งเป้าหมายในการเป็นศูนย์บริการด้านความเที่ยงตรงระดับประเทศ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2544 ศูนย์แห่งนี้ได้รับการก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก ภายใต้ชื่อ ศูนย์สอบเทียบเครื่องมือวัด กฟผ.และได้รับการรับรองด้วยมาตรฐาน ISO IEC 17025 จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ในขณะนั้น ศูนย์ตั้งอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่ จนเมื่อมีการขยายและรองรับงานบริการที่มากขึ้น และยกระดับห้องปฏิบัติการสู่ความเป็นสากลในปีพ.ศ. 2559 จึงได้ย้ายสถานที่มายังศูนย์บำรุงรักษาไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี และกลายเป็นศูนย์มาตรวิทยาและสอบเทียบเครื่องมือวัด กฟผ.ในปัจจุบัน ภายในศูนย์ได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานของห้องสอบเทียบในระดับสากล โดยมีพื้นที่กว้างขวาง โครงสร้างอาคารที่แข็งแรงมั่นคง และเครื่องมือที่นำมาติดตั้งในห้องปฏิบัติการล้วนมีความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังมีการควบคุมสภาวะแวดล้อม อุณหภูมิ และความชื้นให้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัด โดยจะมีเครื่องตรวจวัดสภาวะแวดล้อมตลอด 24 ชั่วโมง หากตรวจพบว่าเกินเกณฑ์มาตรฐาน จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ทำการแก้ไขในทันที เพื่อให้ลูกค้าของเรามั่นใจได้ว่าประสิทธิภาพในการดำเนินงานของเราต้องอยู่ในระดับสูงสุดตลอดเวลา สำหรับการให้บริการสอบเทียบเครื่องมือวัด เราให้บริการครอบคลุมทั้งสิ้น 8 สาขา ได้แก่ ไฟฟ้า อุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส การสั่นสะเทือน มวล มิติ แรงบิด ความดันและสุญญากาศ นอกจากบริการสอบเทียบเครื่องมือวัดแล้ว ทางศูนย์ยังมีการจัดอบรมหลักสูตรในการแปลผลจากใบรายงานผลการสอบเทียบ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยวิทยากรมืออาชีพที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาการวัดโดยเฉพาะ กฟผ.มีความพร้อมในการให้บริการด้านงานสอบเทียบเครื่องมือวัดให้แก่ลูกค้าอย่างเต็มที่ ด้วยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมากด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปี ทำงานร่วมกับเครื่องมืออันทันสมัย ห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน การันตีในความถูกต้อง เที่ยงตรง และแม่นยำเทียบเท่าระดับสากล รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีด้านการสอบเทียบ ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น หากคุณกำลังมองหาบริการด้านงานสอบเทียบเครื่องมือวัด ขอให้เชื่อมั่นในงานบริการศูนย์มาตรวิทยาและสอบเทียบเครื่องมือวัดกฟผ.เพราะเราคือผู้ให้บริการในธุรกิจมาตรวิทยาระดับชั้นนำของประเทศ กฟผ.เราพร้อมมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับคุณ